เอาละครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาตีปืนลีโนโวบวกห้านะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมตีบวกสี่ไปนะครับ ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมคลิปที่แล้วมันมันไม่มีเสียงนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้พากย์นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาพากย์ให้ทุกคนได้รับฟังนะครับ คลิปที่แล้วมันก็โชคดีมากเลยนะครับ
แล้วผมตีได้ไหม
มันก็ได้ทั้งบวกสามบวกสี่นะครับ แต่ผมก็ขอให้สิบทีสิบชุดของผมอะขอให้ติดเถอะนะ เออ มาเหอะ เอาของสักครู่นะครับ เงินแดงนะครับ เอาไปหมดเลย
พ่อกลับก่อน
กล่องเหล็ก เอาสักสามกล่องไป และกลมๆนะครับ แล้วก็โอลีเทพนะครับ โอ้โห ทำไมกูมีสิบเอ็ด สิบเอ็ดเม็ดเลยวะ
ทำไรครับเฮีย
อยากตีปืนครับเฮีย
เหี้ย
เริ่มแพงแล้ว
แล้วก็
อีรูสี่แสนนะบ้าจัด
สิบ รูบี้อีกสิบนะครับ
ผมเหลือท่อนเดียว
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มตีกันเลยนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ การแตกกับเหล็กนะครับ โอเค การแตกกับเหล็ก
สวัสดีครับ
เอาตัวตีนะคะ
อ๋อ ผมเริ่มเก็บ
กระเป๋า
เลขเลข
สี่สามสาม
เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องเหล็ก นี่ครับ กล่องเหล็ก เสริมแบบบารมีหน่อยครับ ต้องเสริมแบบบารมีหน่อยครับ ทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มตีกันเลยนะครับ สิบจุดนะครับ โอเค ขอให้ติดเถอะ รีโนโวครับ รีโนโว เดี๋ยวเราเอาท่านะครับ ไหว้ภาษาอังกฤษอะไรวะ ท่ากราบภาษาอังกฤษอะไรวะ ไม่รู้อะ
ตีปืนหกดีกว่าน้อง
ไปพี่ติดยังอ่ะ
เอาครับเริ่มเลยนะครับผม
ยังไม่ติดเลย
โอกาส ห้า
ปืนห้าละ
อยากตีปืนหกแล้วตอนเนี้ย
เปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้โห
ปืนห้าตีไปไปตีเก้าทีอ่ะ
ใช่เหรอพี่ ปืนห้าผมวันนี้ผมเตรียมมาสิบจุดอะ
ใช่ครับ
พี่ว่าติดปะ
ตีแล้วครับเดี๋ยวมันก็ติดให้
ได้ครับ
อยากตีปืนหกติดกว่าน้อง
ตีปืนห้าไหม
ชุดหนึ่ง ทีหนึ่งไม่ติดนะครับ ผมจะบนนะครับ ถ้าไหว้มันภาษาอังกฤษอะไรวะ อันไหนวะ แบบ มันก็ต้องมีเคล็ดลับหน่อยนะทุกคนอ่ะ เดี๋ยวเรามาบนกันครับ ถ้าเกิดลูกช้างติดบวกห้านะ ไอ้สิบทีเนี้ย ถ้าลูกช้างติดบวกห้า เดี๋ยวลูกช้างจะ จะวิ่งรอบเมือง แล้วก็อัดคลิปนะฮะ โอเค เริ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปัง โอ้โห ขอเขียวๆได้ไหม เขียวๆข้างบนขวามืออะ สองทีแล้วทุกคน มา สองทีละ อีกแปดทีนะครับ ขอเถอะ ลูกช้างขอเถอะ โอ้โหมันตียากจังวะทุกคน เหล็กผมหมดพอดีอะ โอ้ยไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ขอเถอะตรงเนี้ย ยาวๆครับยาวๆ โอ้โหไม่ติดเลยพี่ เหลืออีกห้า โอ้เครียดแล้ว แม่ง ขอเถอะห้าชุดเนี่ย ขอปืนห้านะขอปืนห้า ไม่ขออะไรมากเลย โอ้ อีกสี่ทีแล้วทุกคนอีกสี่ที ขอเถอะ นะขอเถอะ กด หรือว่ามันต้องเอา ปืนอันนี้ออกวะ กดอีกอีกสามทีนะครับ โอ้โห ครับที่ท้ายนะครับทุกคน เอาให้สุดๆเลย ที่ท้ายนะครับ ไม่พูดอะไรเยอะครับขอเหอะ ขอเหอะขอเหอะ โอ้โหสิบทีแม่งไม่ติดว่ะ เครียดเลยทุกคน โอ้ แม่ง สะเตรียมมาสิบชุด โอ้เสียไปสองล้านนะทุกคน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆนะครับ บ๊ายบาย